ครับแคว้นล้านนาโบราณนะมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ นับตั้งแต่สุโขทัยเนี่ยนะไปจนถึงปู๊นครับมาสิบสองปันนาเมืองจีนเมื่อไหร่แม่ มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ ที่เปิ้นอาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับอย่างเช่น ไตยวนไตลัวะไตลื้อไตเขินไตยองนะครับแม่มาสี่ห้าเผ่าพันธุ์หลักๆนะครับแม่แม่หมู่นี้เปิ้นใจ ภาษาเขียนเดียวกันนะครับอืมก็คืออักขระล้านนานั่นนะครับ สำเนียงการอู้นั้นมันอาจจะผิดเพี้ยนกันไปนิดๆนะครับ แต่ฟังกันหูเรื่องอยู่นะครับทีนี้มันอย่างว่านะมันผ่านมาสิบรุ่นสาวรุ่นสิบเจนสาวเจนนะครับบัดเดี๋ยวนี้มัน ปลายๆมันโหกไปหมดแล้วนะครับมาสะสมปนเปกันไปหมดแล้วนะอันภาษาล้านนาของเราก็มันก็ยังว่านะครับมาส่วนใหญ่แล้วมันก็ยังเขียนเหมือนกันนะครับ แต่มีบางกำนะครับมาที่เปิ้น นิยมเขียนแตกต่างกันไปนะครับมาก็ เฮาไปหัน พอใส่ก็จะไปพิษเอ่อจะไปฟังตักเปิ้นนะครับมาว่าผิดถูกนะเฮามาวิเคราะห์กันตามหลักภาษาล้านนากันไปก่อนเลยนะครับ ถ้ามันบ่ได้จะได้ก็ไปพอหลัก อ่าอันหลักฐานนะครับมาที่มัน เกิดจากใบลานปั๊บสาสมัยโบราณนะครับที่คนเฒ่าบนเขียนไว้นะครับเขียนไว้ไว้อย่างใดก็มาอ้างอิงได้นะครับเห็นไหมอ่าก็ ครับวันนี้เราจะมาถึงคำว่าเจ็ดนะครับอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะฮะเจ็ดมันเสียง จัตวานะครับเสียงจัตวาตามสำเนียงเจียงใหม่แต่ยวนนะครับเจ็ดนะมันเจ็ดนะเสียงจัตวานะครับมันถ้าเป็นไตลือ ตังลำปางตำไอ้อ่าพะเยาแป้น่านมันก็เจ็ดอ่าเจ็ดนะมันเจ็ดขึ้นไปบน <laughs> มันมันจะเป็นเสียงตีไปแล้วมันเจ็ดเสียงจัตวาเหมือนกันนะแต่มันม้วนกันไปเสียงตีมันสั้นๆด้วยนะครับเจ็ดนะเจ็ดนะ เจ็ดนะมันเจ็ดนะครับมาเจ็ดอ่าเฮาเอาอู้ถึงสำเนียงเจียงใหม่นะครับแต่ยวนก็เป็นหลักนะครับ เจ็ดมันเสียงจัตวามันจะต้องใช้ ตัวจะนะครับมาไม้เก๋ตัวจะเห็นไหมเริ่มต้นนะครับมา เห็นไหมอ่า อ่าตัวจะนะครับไม่ใช่ตัวจะนะไหมเขาจะใช้อ่าสองไม้นะครับไม้เก๋ก็ไม้เก๋นะครับมาไม้เก๋นะครับ ไม้เก๋นะครับเห็นไหมอ่าอันนี้ไม้เก๋นะครับมาไม้เก๋ก็ไม้เก๋นะครับมาถ้ามันจะมา มาได้ทั้งสองแนวทางนะครับเจ็ดนะเห็นไหม มันจะได้มาสองแนวทางไม้เก๋ก็ไม้เก๋นะครับเราจะเอาไม้เก๋ก่อนนะครับไม้เก๋ อันไม่เก๋นะไหนแม่อันตัวจะไม่เก๋ก็อ่านว่าเจ๋นะครับอ่าอันสะกดได้ตัวดะนะครับอืมสะกดได้ตัวดะ อ่ามันมันออกเสียงเอกแล้วนะครับสะกดด้วยกะดาบะนั่นนะกะดาบะนี่มันจะออกเสียงเอกนะครับ เป็นเจดนะครับเห็นไหมเจดนะฮะอันใส่ตัวกะแล้วครับมา ใส่ตั๋วกะครับ อ่า มันเจกนะครับ มันเจก หันก่อ อ่า อันใส่ตั๋วบะแล้วครับ อ่า บะ หางบะ มันเจ็บนะครับ เจ็บนะ มันบ่เจ็บนะครับ หันก่อ อันเหมือนกั๋นนะ จะ เฮาใส่ตั๋วดะเข้าไปนะครับ มา อันนี้มันเจดนะครับ เจด หันก่อ เสียงเอกนะครับ เสียงเอก ทีนี้เฮาเยียะใดหื้อมันเป๋นเสียงจัตวาแล้วครับ มา ก็เฮาก็ใส่ไม้ซัดไปนะครับ หันก่อ ไม้ซัดนี่มันแน่พ่องนะครับ <laughs> มันทำเป๋นหน้าตี้เป๋นไอ้ไม้หันอากาศนะครับ หันก่อ ไม้ซัดเนี่ย มันทำเป๋นหน้าตี้เป๋นไม้อากาศ ทำหน้าตี้เป๋นไม้กั๊กนะครับ แหม แตนตั๋วกะได้นะ ทำตี้เป๋นไม้ขอจ๊างนะครับ แหม ไม้โทนะครับ หันก่อ ทำหน้าตี้เป๋น เอาไปกำกับไอ้ไม้เก๋า ไม้โก๋บาลีเนี่ย หื้อมันเป๋นไม้เก๋า หันก่อ มันก็อย่างอั้นนะ หันก่อ อันในตี้นี้มันทำหน้าตี้เป๋นไม้ไจ่คู้นะครับ มา เลขแปดนะครับ แปดไทยนั่นนะครับ หันก่อ มันจะทำหน้าตี้กดเสียงจากเสียงเอกเนี่ย จากเจดนั้นไปเป๋นเจ็ดนะ <laughs> ได้แล้ว ใส่ไม้ไจ่คู้เนี่ยมันแน่พ่องนะครับ ไอ้ไม้ ไม้ซัดเนี่ย หันก่อ ทำเป๋นหน้าตี้ไม้ไจ่คู้ อ่านว่าเจ็ดนะครับ มา อ่านว่าเจ็ดนั่นได้ ได้ไหม ตั๋วแรก ใจ๊ไม้เก๋นะครับ อ่า อันตั๋วสองแล้วครับ อ่า อันตั๋วสองนะ เฮาจะใจ๊อัน อ่า ใจ๊ไม้เก๋นะครับ เริ่มจากไม้เก๋เนี่ย เฮาใส่ตั๋วจ๊ะเข้าไปลอ อ่า ใส่ตั๋วจ๊ะนี่ไป มัน มันเจ๊ะนะครับ เจ๊ะ <laughs> ใส่ตั๋วจ๊ะ มันเจ๊ะนะ เสียง เสียงจัตวาแล้วนะครับ เจ๊ะแล้วนะครับ มันเจ๊ะแล้ว เฮาสะกดด้วยตั๋วดะแล้วครับ มา สะกะ สะกด สะกดด้วยตั๋วดะ เจ็ด <laughs> หันก่อ เจ๊ะ เจ็ด หันก่อ เจ๊ะ เจ็ด มันเจ็ดเลยนะครับ มันเจ็ดเลยนะครับ มัน มันบ่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอย่างเปิ้นไปแล้วก็มันเจ็ดเลย หันก่อ <laughs> เนี่ย หันก่อ ก็มันก็เป๋นอย่างนี้แหละครับ แนวทางก๋านเขียนไม้เก๊ะ ไม้เก๋นะครับ หันก่อ อ่า ท่านจะเอาไปพิจารณากั๋นนะครับ หันก่อ มันเก๊ะเก๋ ท่านจะเขียนแบบใดมันก็มีเหตุผลรองรับหมดครับ มา ท่าน ท่านก็ อ่า ก็เอาไปนั่นแหละนะ มัน มัน มันบ่ยากนะ เอาไปเขียนนะครับ มันบ่ยากนะครับ แต่มันจะยากต๋อนตี้ว่าเฮาจะไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนี่ก็มันยากต๋อนนี้แหละครับ อืม เพราะว่าภาษาล้านนาของเฮามันเป๋นภาษาตี้มันต๋ายไปแล้วนะครับ อืม คนตี้เปิ้นเฮียนฮู้นะมันมีน้อยนะครับ อ่านออกเขียนได้นะ อ่า เพราะฉะนั้นเฮาจะไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวย เฮาจะต้องใจ๊ภาษาอื่นๆนะครับ มาเทียบเคียงนะครับ อืม อันภาษาอันตี้มันใก้เคียงภาษาล้านนาหน้อยก็คือภาษาไตนะ ภาษาไทยนะครับ เพราะว่ามันเกิดมาจากตี้เดียวกั๋นนะครับ คือป้อขุนรามคำแหงตี้เดียวกั๋นนั่นนะครับ ผมเองผมได้ใจ๊หลักก๋านของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ ในก๋านปริวรรตเนี่ยนะครับ เปิ้นบอกว่าอย่างอี้นะครับ ก๋านตี้จะเอาภาษาอันไทยน่ะมา เขียนบันทึกไอ้ไอ้เป๋นไอ้ภาษาล้านนาเนี่ย ตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นแหละครับ มา อันเนี้ยเปิ้นบอกว่ากระทำได้อยู่สามแบบหรือสามรูปแบบนะครับ หันก่อ แบบตี้นึ่งนั้นนะ เปิ้นจะเอาไว้เขียนบันทึกหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับ เปิ้นบอกว่านะครับ เปิ้นจะเอาอักษรไทยมาเทียบ เอาทุกอักษร ทุกอักขระนะครับ ทุกไม้ ทุกเครื่องหมาย อะหยังมั่ว เปิ้นมีสะปะสะเปด แม้กระทั่งไม้ก๋ง ไม้กังไหล ไม้อ่าสะปะสะเปดตี้มันยังบ่มีในในภาษาไทยนั่นน่ะ เปิ้นก็จะเอามาหมดนะครับ เปิ้นเอามาหมด อันนี้อันนี้เฮาบ่อู้เถิงละ มันยุ่งยากนะครับ อ่า เฮาเอาแค่แบบตี้สองก็ปอนะครับ อ่า แบบตี้สองนะเปิ้นว่าอย่างอี้นะครับ ยืมเอาอักษรไทยนะครับ อ่า มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักขระล้านนาตังบนปู๊นนะครับ มา แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นไปนะครับ อ่า บางครั้งนะครับ อ่า สระหรือไม้ของไทยล้านนาเนี่ย อ่า มันบ่เหมือนกั๋น หรือคือมันบ่ตรงบ่ตัดกั๋นนั้นนะครับ อ่า ก็สามารถบูรณะกำศัพท์ได้นะ เขียนหื้อหน้า เขียนหื้อมันหน้าต๋ามันออกแบบไทยๆ นะครับ แต่เวลาอ่านท่านต้องนึกถึงว่านะครับ อันไอ้กำตี้เขียนนั่นน่ะ อักขระตี้เขียนนะ เป๋นอักขระล้านนานะครับ <laughs> หันก่อ อย่างอี้หันก่อ อันนี้อันนี้ท่านหันว่าเป๋นอย่างไร อันนี้เป๋นสระเอเนาะครับ แต่เวลาอ่านนั่นน่ะ คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะ คนตี้จะอ่านนั้นมันจะต้องเฮียนภาษาล้านนา มันต้องนึกเสียว่านะครับ ไอ้ตั๋วนี้มันเป๋นไม้เก๋นะครับ <laughs> อย่างอี้หันก่อ คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้ มันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ คนทั่วไปนั้นมันจะต้องไปอ่านแบบตี้สามปู๊นนะครับ อ่า เดี๋ยวเฮาค่อยอู้กำไอ้แบบตี้สามนะ เอาแบบตี้สองก่อนนะครับ เอาไม้เก๋ สระเอเนี่ยมาเทียบเป๋นไม้เก๋เนี่ย หันก่อ ตั๋วจะนะครับ ตั๋วจะก็เอาจอจานมาเทียบเป๋นจอจะนะครับ มา ตั๋วดะ หันก่อ ก็เอาดอเด็กมาเทียบ หันก่อ อันไม้ซัดนี่มันแตนไม้ไต่คู้นะครับ มา เลขแปด หันก่อ ได้เลยหันก่อ เลขแปดนะ อันนี้อ่านว่าเจ็ดนะครับ อ่า บ่ใจ้จวดเจ็ดเข้ามาอ่านว่าเจ็ดนะครับ เสียงเอกนะ บ่ใจ้นะครับ เจ็ดนะครับ เจ็ด เสียงจัตวานะครับ อืม เจ็ด อ่า เจ็ด อันตังลื้อเปิ้นเปิ้นก็อ่านว่าเจ็ดนะ เจ็ด อ่า เจ็ด มันจะสั้นหน่อยนะ เจ็ด มันขึ้นไปทำไม อันตั๋วตี้สองแล้วก็ไม้เก๋ อ่า สระเอ อ่า ตั๋วจะนะครับ ตั๋วจอจาน อ่า ตั๋วดะ อ่า ตั๋วดะก็ดอเด็กนะครับ ไม้กะ มี ตั๋วนี้มันมีไม้กะ หันก่อ ก็ใส่ไม้กะไป อันนี้ปริวรรตแบบสองนะครับ หันก่อ คนทั่วไปบ่อ่านบ่เข้ามาอ่านได้นะครับ เห็นไหม มันจะอ่านว่าเจดะ เห็นไหม มันบ่ได้นะครับ มันต้องอ่านต๋ามหลักภาษาล้านนา ไม้เก๋นะครับ ตั๋วจะ ตั๋วดะ อ่านว่าเจ็ดนะครับ เห็นไหม อ่านว่าเจ็ด เห็นไหม อันนี้ อันนี้คือแบบตี้สองนะครับ เห็นไหม ก็เทียบเอามาต๋ามตี้มันมีอยู่ตางบนปู๊นนะครับ เห็นไหม ก็ถ้ามันบ่เหมือนกั๋นก็สามารถบูรณะกำศัพท์ได้ เห็นไหม อันนี้ก็ อันนี้เอามาตรงตั๋วเลย เห็นไหม เอามาตรงตั๋วเลย เห็นไหม เอาก็เป๋นอย่างอี้นะครับ อันแบบตี้สองนะครับ อันแบบตี้สามนั่นน่ะ หลักก๋านมันมีอยู่ว่าอย่างอี้นะครับ เปิ้นบอกว่าฟังเสียงภาษาล้านนาตางบนมันน่ะ เปิ้นเปล่งเสียงออกมาอย่างใดก็คือเสียงกำอู้น่ะ เปิ้นอู้มาอย่างใด เฮาก็ฟังเอาภาษาไทยเขียนนะ เอาภาษาไทยเขียนหื้อได้นะครับ หื้อได้ต๋ามสำเนียงตี้เปิ้น เปิ้นว่ามานะครับ เจ็ดนะครับ เฮาบ่ผ่อก็ได้นะครับ มาหลับต๋านะครับ เจ็ด เขาเขียนเจ็ดไทยแล้วนะครับ เจ็ดไทย เจ็ดไทยนะครับ เจ็ดไทย อ่า อันนี้เจ็ดแล้วยังครับ อ่า ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าเจ็ดนะ <laughs> เห็นไหม เสียงเอกอยู่ดีก็เจ็ดนะ มันเจ็ด เสียงจัตวาแล้วก็มาต๋ามสำเนียงเจียงใหม่ไตยวนน่ะ เจ็ดนะ เนี่ยใดก็ใส่ไม้จัตวาบ่นะก็ เห็นไหม เห็นไหม อันนี้เจ็ดเนี่ย เจ็ด เห็นไหม อ่า ถึงบ่แม่บ่เป๋น เฮาก็บังคับมันเป๋นนะครับ เห็นไหม อ่า ถึงแม้ว่ามันจะบ่มีในภาษาไทยเนาะ ก็ไอ้ ไอ้กำอย่างอี้ เห็นไหม เจ็ด เห็นไหม เฮาก็ อันนี้มันเป๋นกำภาษาปริวรรตหรอกครับ อ่า สามารถเปลี่ยนแปลงดัดแปลงได้นะครับ อืม ก็ อ่า ก็สามารถเปลี่ยนแปลงดัดแปลงได้นะครับ อ่า อย่างเช่นไอ้ภาษาอันเวียดนามนะครับ อ่า เปิ้นเอาภาษาอาราบิกมาเขียนนะครับ เปิ้นใส่หมวก ใส่จุด ใส่ขีด ใส่อะหยังมั่วสะปะสะเปดแล้วนะ ไปผ่อนะครับ ไอ้ ไอ้ ไอ้หนังสือเวียดนามสมัยปัจจุบันเนี่ย เห็นไหม อันนี้เปิ้นก็เอาภาษาอาราบิกนะมาเขียนเป๋นภาษาเวียดนามบ่าเดี่ยวนะ เห็นไหม เออ มัน มันก็เปิ้นก็บะ เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นแหละครับ มา เห็นไหม อันปริวรรต ของเฮา เอา เอาภาษาไทยมาปริวรรตหรอกครับ มา เห็นไหม ต๋ามนี้ก็ได้เจ็ด เห็นไหม อ่า ก็เอาได้ หื้อมันได้ต๋ามเสียงภาษาล้านนาแล้วครับ เห็นไหม อันตั๋วตี้สองแล้ว เจ็ดนะครับ อ่า เจ็ด อ่า เอา เอา เอาเจ็ดได้ยังไงก็ อ่า เจ็ดนะครับ เฮาบ่ไปผ่อตางอื่นแล้วนะครับ มา อ่า เฮาไปผ่อตางอื่นนะ เปิ้นว่าเจ็ดนะครับ ก็ทำหื้อมันเจ็ดหื้อได้นะครับ ก็ใส่ไม้จัตวาเปิ้น เห็นไหม เห็นไหม เจ็ด เห็นไหม อ่านได้เลยมา อันนี้ก็เจ็ด เห็นไหม อันนี้ก็เจ็ด เห็นไหม เจ็ดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นไหม เจ็ด เห็นไหม เปิ้นอ่าน อ่า เสียงเจียงใหม่เปิ้นออกว่าเจ็ดนะครับ เจ็ด นั่นก็เอาต๋ามนี้นะครับ อันแบบตี้สองเนี่ย หันก่อ แบบตี้สองนี่มันก็ต้องเป๋นคนตี้เฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ อืม ถึงจะบ่ผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ อ่า อ่านว่าเจ็ดนะครับ มา อันนี้ก็อ่านว่าเจ็ดนะครับ หันก่อ ตึงไปสองแบบนึงอ่านว่าเจ็ดนะ หันก่อ อ่านภาษาล้านนาเปิ้นก็เขียนได้อยู่สองแบบเนี่ย หันก่อ จะเอาไม้เก๋อยู่ตังหลังเนี่ย หันก่อ จะเอาไม้เก๋อยู่ตังหน้าเนี่ย หันก่อ ท่านจะเอาแบบใดก็ได้ ก็ต๋ามตี้ผมอธิบายไว้เบื้องต้นนะครับ หลักก๋านเขียนนะครับ หลักก๋านสะกดนะครับ หันก่อ อ่า ครับ ก็ขอหื้อท่านไปศึกษากั๋นนะครับ มา วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ